แพรวพราวแสงทอง หมอลำสาวที่ครั้งหนึ่ง เคยยืนเด่นเป็นสง่าในใจ แฟนเพลงทั่วประเทศ กลับต้องเผชิญจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตอีกครั้ง หลังศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกมีคำพิพากษาในคดีที่ เกริกอดีตคู่ กรณียื่นฟ้องเธอในข้อหาหมิ่นประมาท พ้นคำตัดสินชัดเจน จำคุก 1 ปี ลดโทษเหลือ 6 เดือนจากการให้การเป็นประโยชน์ รอลงอาญา 2 ปี จ่ายค่าสินไหมทดแทน 80,000 บาท ปรับศาล 60,000 บาท และต้องประกาศขอโทษผ่านสื่อเป็นเวลา 7 วัน รายงานจากเพจดังอีกี้ของแท้ ยังระบุเพิ่มเติมว่า ขณะรอชำระค่าปรับศาลให้ลงไปอยู่ใต้ถุนศาลซึ่งเป็นขั้นตอนปกติในกรณีที่ยังไม่ได้ชำระค่าปรับทันที นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ชื่อของแพรวพราวติดอยู่ในความขัดแย้งสาธารณะ แต่ครั้งนี้คือครั้งแรกที่เธอต้องรับคำพิพากษาจากศาลยุติธรรม และทำให้โลกออนไลน์ปะทุด้วยเสียงสะท้อน ทั้งเห็นใจและตัดพ้อ ให้นางแพ้แหละ ดีแล้วลูกจะได้อยู่กับพ่อ ต่อให้ทำข้อตกลง นางก็ไม่เคยทำตามอยู่ดี กรรมตามทันค่ะทำอย่างไรได้อย่างนั้น หลายเสียงพูดไปในทิศทางเดียวกันว่า คดีนี้คือบทเรียนจากความดื้อดึงที่ไม่เพียงส่งผลต่อชื่อเสียง แต่ยังอาจกระทบถึงอนาคตของเด็กๆ ซึ่งแฟนคลับจำนวนไม่น้อยเคยเป็นห่วงเป็นใย แม้คดีของเกริกหรืออีกี้ของแท้เป็นคนเดียวกันนะครับ จะปิดฉากลงด้วยคำตัดสินของศาล แต่สายตาของสังคมกลับจับจ้องไปที่คดีต่อไปกับบอสบิ๊ก ซึ่งหากฝ่ายแพรวพราวพ่ายแพ้อีกครั้ง อาจไม่ใช่แค่รอลงอาญา แต่อาจนำไปสู่การเข้าเรือนจำจริง ข้อความจากเพจดังชี้ว่าโอกาสยังไม่หมด หากเลือกที่จะถอยเลือกที่จะเจรจาและเปิดใจรับฟังเงื่อนไขของอีกฝ่าย ถ้ารับคำขอโทษ กี้ตั้งแต่แรกก็จบ ไม่สร้างศัตรูอยู่แบบฟินๆได้ถ้ารู้จักวางอีโก้ลง สิ่งที่น่าสังเกตคือโซเชียลไม่ได้นิ่งเฉยต่อข่าวนี้ หากแต่เป็นเวทีคู่ขนานที่ประชาชนแสดงความคิดเห็นหลากหลายมุมอย่างเข้มข้น เสียงที่ให้กำลังใจบอสบิ๊กดังกระหึ่ม ขอให้บิ๊กชนะ 100% เต็มนะคะ ขณะที่อีกมุมสะท้อนความผิดหวัง ถ้าหวนคิดสักนิดยอมลงนิดนึงทุกอย่างจะดีขึ้น ไม่มีใครทำร้ายเธอได้เท่ากับตัวเธอเอง ประโยคหลังนี้ไม่ได้มาจากคู่กรณีใดๆ แต่จากแฟนคลับที่เคยรักและเชียร์อย่างสุดหัวใจ เป็นบทเรียนสำคัญที่นักสู้สังคมออนไลน์ทุกคนควรรับฟัง จากบทเรียนนี้ ความกล้าคือคุณสมบัติของนักสู้ แต่ความดื้อคือดาบสองคม ความมั่นใจอาจผลักดันให้เราเดินหน้า แต่หากปราศจากเหตุผลและการประเมินผลลัพธ์ย่อมนำไปสู่หายนะคำว่าขอโทษ ไม่เคยทำร้าย ใครมีแต่จะเยียวยา การเจรจาในวันนี้อาจช่วยรักษาทุกอย่างไว้ได้ ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงครอบครัว หรืออนาคตของลูก ศัตรูหลายคนของเราวันนี้อาจเป็นมิตรได้ถ้าเราหยุดสร้างกำแพง เรื่องราวของแพรวพราวครั้งนี้ไม่ใช่เพียงข่าวคดีความ แต่คือกระจกสะท้อนสังคมและเตือนใจทุกคนว่า ชื่อเสียงที่สะสมมาเป็น10 ปี อาจพังได้ในคำพูดไม่กี่คำ แต่ความอ่อนน้อมหนึ่งประโยคอาจช่วยรักษาทุกอย่างไว้ได้ทั้งชีวิต ยังไม่สาย หากจะกลับตัวกลับใจ แต่ถ้ายังยืนยันจะฝืนต่อไป สิ่งที่รออยู่อาจไม่ใช่แค่เสียงปรบมือ แต่อาจเป็นเสียงปิดประตูคุกลงอย่างเงียบงัน ทีมงานขอขอบคุณแฟนๆและผู้ติดตามทุกท่านที่ร่วมรับฟังรับชม และร่วมแสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ ทุกคำคอมเมนต์ ทุกเสียงสะท้อนของพวกคุณ คือ พลังสำคัญที่ทำให้เรายังเดินหน้าทำข่าวที่ ไม่ใช่แค่เล่าแต่เข้าใจ และไม่ใช่แค่รายงาน แต่ให้แง่คิด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดทุกข่าวร้อน ข่าวลึกข่าวจริงที่คุณไม่ควรมองข้าม แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป เพราะบางเรื่องข่าวธรรมดาอาจเล่าไม่พอ ต้องเป็นข่าวที่เล่าด้วยหัวใจแบบนี้เท่านั้น ขอบคุณครับ